ญาญ่า ขอพูดจากใจเผยตัวตนที่แท้จริงมาร์กี้หลังเจอดราม่า ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับดราม่าของมาร์กี้ใหม่ดาวิกาที่มาร์กี้ออกมาเผยว่าประเด็นเคยร่วมกับใครแล้วไม่ขอร่วมงานอีกหลายคนโยงไปที่เบลล่ามาร์กี้ก็ออกมาเคลียร์บอกว่าไม่ใช่เบลล่าสำหรับสาวใหม่ออกมาขอโทษกับการทำคอนเทนต์ที่ไม่ถูกใจใครหลายคน พร้อมปรับปรุงและแก้ไข ล่าสุดเพื่อนสนิทคนอย่างญาญ่าอุรัสยาได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นนี้โดยบอกว่าตนก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครและเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันพร้อมพูดถึงมากกี้ว่าตนสนิทกับมากกี้นับว่าเป็นเพื่อนรักอีกคนของญาญ่าเขาเป็นคนที่ทำงานด้วยง่ายที่สุดเขามีความสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเองมากๆอยู่แล้วซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปทีมงานจะนำเสนออีกครั้งครับขอบคุณข้อมูลจากเพจที่นี่ ดอท คอม ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ